ต่อเนื่องไปดูกรณีของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะครับโดยคุณดิษทัศน์ปัญญารชุนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ OR ได้เปิดเผยถึงทิศทางยอดขายน้ำมันในปีนี้เนี่ยว่ามีโอกาสจะเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดแสนล้านบาทนะครับจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะยอดขายน้ำมันอากาศยานนะครับหรือว่า Jet Fuel ที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจุบันนั้น OR มีส่วนแบ่งการตลาดน้ำมันอากาศยานอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในเรื่องของค่าการกลั่นนี้ก็คาดว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ภายในช่วงปีนี้เมื่อเทียบกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับปีนี้เองเนี่ย OR เตรียมงบลงทุนนะครับไว้ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทโดยจะมีการเน้นขยายการลงทุนในกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับเป็นหลักโดยจะมีการขยายร้านคาเฟ่อเมซอน
อืม
และร้าน Texas Chicken นะครับเพิ่มขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ยังมีดีล เอ็ม แอนด์ เอ นะครับที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอีกจำนวนหลายดีลด้วยกันซึ่งในระยะใกล้เคียงนี้นะฮะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงทุนในดีลใดอย่างไรก็ตามนะฮะจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำร่วมกับกลุ่มบุญรอดอันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับ
นะฮะก็คาดว่าจะออกผลิตภัณฑ์เข้าออกมาได้เนี่ยภายในช่วงไตรมาสสองของปีนี้
อืม
ก็ สองสาม ประเด็น
อือฮึ
จับตามองการขยาย
ครับ
สาขาของร้านคาเฟ่อเมซอนของร้าน Texas Chicken
อืม
ซึ่งจะเป็นปัจจัยกระตุ้นยอดขายนะฮะ
ครับ
ประเด็นที่สอง
อือฮึ
จับตาดูดีล เอ็ม แอนด์ เอ ว่าจะมีการไปซื้อธุรกิจ
อืม
นอนออยล์
อะฮะ
ไหนเข้ามาเสริมเพิ่มเติม
อา
ในพอร์ตลงทุนนะฮะ
ครับ
ของทาง OR ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยนำเสนอประเด็นว่า
อือฮึ
OR
ครับ
จะเข้าซื้อหุ้นบางส่วนของ Zen Corporation
อาใช่
ซึ่ง Zen เนี่ยเขาก็มีหลากหลายกิจการหลากหลายร้านอาหาร
อาใช่
นะที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูว่าดีลนี้จะไปจบลงอย่างไร
อืมอืมนะครับสำหรับเซนนะตอนนี้ก็รอดูนะครับว่าจะจบแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ยังมีส่วนอื่นๆอีกนะที่
อืม
เอ่อเนี่ยผมว่าสินค้าที่ร่วมกับกลุ่มบุญรอดเนี่ยน่าสนใจนะเขาจะมี
ครับ
product อะไรออกมาร่วมกันเหมือนกันนะครับ
อืมอ่ะโอเคนี่ก็เป็นในส่วนของ OR ดูราคาหุ้น
ครับ
ก่อนหน้านี้ปรับลงมาลึกทีเดียวคุณสุภชัยฮะแต่ก็ล่าสุดเริ่มมีสัญญาณของการซื้อกลับ
อืม ครับ
นะครับก็อาจจะเป็นจุดเป็นจังหวะที่น่าสนใจนะครับในแง่ของการ สะสมไว้เก็งกำไรเนื่องจากว่าหุ้นมันปรับลงมาลึกเหลือเกิน
อืม ครับ
ถ้าดูจากแนวโน้มทิศทางการฟื้นตัวของธุรกิจแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ด้วยนโยบายของ ซี อี โอ
ครับ
คนใหม่นะฮะน่าจะได้เห็นอะไรดีๆจาก OR ในช่วงต่อจากนี้
อืม ครับ